เมื่อน้าเหลิมแกยืนยันปอปลาใช่ไหม
ค่ะ
เอาละครับ ย้อนข้อมูลกันนิดหนึ่ง
มาดู
ไม่ Exclusive เราเคยนำเสนอไปแล้ว
เครือข่ายธุรกิจหมูเถื่อน
ไปดูเครือข่ายธุรกิจหมูเถื่อนกันสักนิดหนึ่งคือเอากันอย่างนี้ ต่อไปนี้เราจะเปิดแฟ้ม DSI
ค่ะ
เราจะเปิดแฟ้ม DSI คดีหมูเถื่อนทำไปถึงไหน
อืม
โอเค โชคดีเหลือเกินทีมงานของเรามีโอกาสได้ไปแง้มแฟ้มของ DSI ก็ไปเจอว่า DSI เขาเริ่มจากการต่อจิ๊กซอว์
อืม
ให้เห็นภาพทั้งขบวนการ
ค่ะ
นะโอเค
อืม
เครือข่ายธุรกิจหมูเถื่อน ความน่าจะเป็นหน้าตามันจะเป็นดังที่ปรากฏบนจอทีวีณขณะนี้
อ่ะ ขยายความอธิบายเลยจากภาพ
ล่างสุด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 เลยนั่นก็คือกลุ่มชิปปิ้ง
นี่ไงที่โดนกันไปละ
กลุ่มชิปปิ้งจะเรียกโนมินี จะเรียกตัวแทนจะเรียกหน้าฉากแล้วแต่จะเรียก
อืม
กลุ่มบริษัทชิปปิ้งก็คือกลุ่มบริษัทที่ทำหน้าที่ ให้ความสะดวก ให้บริการในเรื่องของการที่จะนำสินค้าเข้าในการที่จะนำสินค้าออก โอเค แต่ชิปปิ้งในกรณีหมูเถื่อนมันมากกว่าเรื่องของการให้บริการ
นำสินค้าเข้าออก
ในเรื่องของการนำสินค้าเข้าออกยังหมายรวมถึงการทอดตัวเป็นโนมินีของนายทุน ที่อยู่หลังฉาก
ค่ะ อืม
ออกหน้าเป็นคนออกเอกสารนำเข้าออกเอกสารสั่งซื้อหมูเถื่อนจากต่างประเทศแล้วก็ขนเข้ามาเอง
อืม
โอเครับทราบกันตามนี้นะ
ค่ะ
อยู่ล่างสุดของวงจรอุบาท
อืม ตามออเดอร์นายทุน
ถัดขึ้นไปซ้ายขวาจะเป็นแถวของกลุ่มทุน
อืม ค่ะ
กลุ่มทุนก็จะประกอบด้วยกลุ่มทุนนำเข้าหมูเถื่อน กับกลุ่มทุนกระจายหมูเถื่อน
เอาหมูเถื่อนไปกระจายตามตลาดต่างๆไง
คือ วิชาตำรวจวิชา DSI มันเป็นวิชาเดียวกัน เรียนมาจากสำนักเดียวกัน
ค่ะ
ในการที่จะ สืบสอบอะไรสักคดีหนึ่ง มันต้องพล็อตเรื่องขึ้นมาก่อน
อืม
มันต้องต่อจิ๊กซอว์เป็นโครงใหญ่ขึ้นมาก่อนจากนั้นก็เจาะไปที่กลุ่มชิปปิ้งที่เกี่ยวข้อง
ต้องมีโครงมีโครง มีโครงมีโครง ค่ะ
เมื่อได้ตัวชิปปิ้งบางบริษัทก็รีดก็เค้นและขยายผลไปที่กลุ่มทุน กลุ่มทุนนำเข้า ใครอยู่ข้างหลังคุณบอกมา
อืม
ขณะเดียวกันเมื่อเอาหมูเถื่อนเข้ามาแล้ว จ่ายส่วยกันครบถ้วนกระบวนความผ่านกรมศุลผ่านกรมปศุสัตว์ผ่านกรมประมงผ่านมาเรียบร้อย
หมูเถื่อนไปไหนต่อ
หมูเถื่อนคุณไปไหนต่อมันก็จะสาวไปถึงกลุ่มทุนกระจายหมูเถื่อน
เออ นั่นแหละ
ถูกไหมแต่สุดท้ายไปทางทั้งกลุ่มทุนนำเข้าหมูเถื่อนกลุ่มทุนกระจายหมูเถื่อน
ใช่ค่ะ วิ่งตรงไปนะ
ข้างบนสุดของวงจรอุบาทก็คืออดีตรัฐมนตรีปอปา
อืม
อันนี้เราไม่ได้จินตนาการขึ้นมาเองเราก็หยิบฉวยมาจากการต่อจิ๊กซอว์เพื่อการทำงานเพื่อเป็นคู่มือในการแกะรอยของทาง DSI นั่นแหละ
ค่ะ
โอเค จากชาร์ตอันนี้ ก็นำไปสู่ปฏิบัติการจับกลุ่มทยอยจับกลุ่มหลายล็อตมาก
อืม
นี่ก็คือเปิดแฟ้ม DSI นะเท่าที่ประมวลนะ
ค่ะ
เอ๊ะเราพักแล้วหรือยัง
ยัง
เรายังไม่ได้พักใช่ไหม
เดี๋ยวนั้นมาเอาพักไปแล้วนี่เบรกที่2แล้วค่ะ
เอาเบรกที่2 แล้วใช่ไหม
เบรกที่ 2ค่ะ เราต้องเล่นให้จบค่ะ เราต้องเล่นให้จบค่ะ ต้องตั้งประเด็นให้จบค่ะ
ด้วยความเคารพ
ค่ะ
จัดรายการไปก็เกรงไปจะจัดรายการได้กี่วันมันก็เลยชักจะเลอะเลือนอ่ะต่อ
ต้องจัดให้จบค่ะอันนี้ จับแล้ว
โอเค DSI เขาเริ่มจากการไปตะครุบตัวบริษัทชิปปิ้งก่อน
ใช่ 6 คน 5 บริษัท
ตามเอกสารนำเข้าระบุชื่อบริษัทชิปปิ้งระบุคนของบริษัทชิปปิ้ง
มันก็สาวจากตรงนี้ก่อนไง
สาวจากตรงนี้ก่อนก็เริ่มจากการไปจับ6คนจาก5บริษัทชิปปิ้งประกอบด้วย
ค่ะ ณัฐมนต์สมบุญจาก Good Water Equipment โดมวัจนคุปจากบริษัท The Q Logistics ศักดาทองถนอมจาก My House Trading เจนจิลาพรรัตนกุลจากหจก.กันตาไทยโฟเซนฟิตมณีวันจิระวรวงศ์จากบริษัท RTN Overseas และณัฐวุฒิกันพร้อมจากหจก.กันตาไทยโฟเซนฟิต
ด้วยความเคารพใน6คน คนที่เป็น จิ๊กซอว์สำคัญยิ่งๆเลย
ค่ะ
ที่ต้องขีดเส้นใต้หลายๆเส้นเลยก็คือในโดมวัจนคุป
ค่ะ
จาก The Q
Logistics
Logistics
ค่ะ
ว่ากันว่า โดมวัจนคุปจาก The Q เป็นหน้าเสือรายใหญ่ เป็นหน้าเสือรายใหญ่ของเครือข่ายหมูเถื่อน
รายใหญ่ ของเครือข่ายเนี้ยเหรอ หมูเถื่อน
ถ้าโดมยอมเปิดปาก มันจะทะลุถึงกลุ่มทุนอีกหลายกลุ่มมากเขาว่ากันดังนั้น
ค่ะ
เอาเป็นว่าทั้ง6คนจาก5บริษัทชิปปิ้งเขาได้ตัวมาเค้นแล้ว
ค่ะ
จากตรงนี้ก็ขยายต่อไปที่
ผู้นำเข้า
การออกหมายจับ2คนจาก2บริษัทซึ่งถูกระบุว่าเป็นนายทุนนำเข้าหมูเถื่อน
ค่ะ
จากชิปปิ้งใช่ไหม
ชิปปิ้งก็มานายทุน
ขยายผลมาที่นายทุนผู้นำเข้าหมูเถื่อน
ค่ะ
ก็ ออกหมายจับ2คนจาก2บริษัทเป็นพ่อลูกกันทั้ง2 บริษัทก็กลุ่มเดียวกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ปรากฏว่า2พ่อลูกก็บินจากต่างประเทศมามอบตัว
กลับจากสหรัฐ กลับจากสหรัฐ
หลบไปสหรัฐ
ค่ะ เขาบินกลับจากสหรัฐแล้วก็มามอบตัว
แล้วก็กลับจากสหรัฐเพื่อมามอบตัวประกอบด้วย
ค่ะ นายวิรัตกับนายธนกิจนามสกุลเดียวกันภูริชัดค่ะ จากบริษัท Wealthy and Healthy Food แล้วก็บริษัท The Good Shop ค่ะ
Wealthy and
Healthy
Healthy Food และ
Food
The Good Shop เป็น
The Good Shop
2 บริษัทระดับกลุ่มทุนนำเข้า
ค่ะ
หน้าฉากของ Wealthy หน้าฉากของ The Good ก็จะได้แก่ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็จะได้แก่ กันตา My House ดังนี้เป็นต้น
ใช่ค่ะ
โอเค ไม่แค่นั้นเขาก็เดินต่อ กระทั่งสามารถออกหมายจับได้อีก 4 คนจาก 3 บริษัท ซึ่ง 4 คนจาก 3 บริษัทชุดที่3เนี่ยมีทั้งชิปปิ้งและมีทั้งกลุ่มทุนนำเข้า
ใช่
โอเค ขณะนี้มามอบตัวครบทั้ง 4 คนละ
ค่ะ
อ่ะประกอบด้วย
ประกอบด้วยนายพิเชษฐ์แซ่ซีบริษัทซีเวิลด์โฟเซนฟู้ดนายโกนจนาถนะคะสอนมยุรานะคะบริษัทเรนโบว์กรุ๊ปนายสมนึกกยาวัฒนกิจบริษัทเรนโบว์กรุ๊ปและวีรศักดิ์กิจนัททีจากหจก.สัสวัสดิ์ฟู้ดค่ะ
ทั้ง 4 คนจาก 3 บริษัทมามอบตัวครบถ้วน
ค่ะ
เขาฉลาดเขาไม่หนีเขามั่นใจว่าเขาสู้ได้ทำไมเขาเห็นทำไมเขาเชื่อว่าเขาสู้ได้ทำไมเขาเห็นช่องสู้ได้น่าสนใจ
ช่อง สู้ได้
ใน 4 คนชุดที่ 3 คนที่มีนัยยะอย่างสำคัญเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญยิ่งๆเลยก็คือ
คนที่3
สมนึกกะยาวัฒนกิจ ฉายาในยุทธจักรของสมนึกก็คือสมนึกตรงหัว
ค่ะ
ถ้าพูดถึงสมนึกกะยาวัฒนกิจหลายคนนึกไม่ออกแต่ถ้าบอกว่าสมนึกตรงหัวร้องอ๋อกันทั้งแวดวงธุรกิจ
อ๋อเลย ใช่ค่ะคุ้นค่ะกับชื่อนี้
สมนึกตรงหัว
ค่ะ
ไม่แค่นั้นสมนึกตรงหัวยังตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดี หุ้นบริษัทมอริเทิร์น
หุ้น ค่ะ
คดีที่ มีการสร้างวีรกรรมปล้นในตลาดหุ้น โอเครับทราบกันตามนี้
ค่ะ